สวัสดีค่ะ
กดแล้วเหรอ
กดแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะอากิค่ะ
แอปเปิลค่ะ
ค่ะ เป็นรุ่นพี่มหาลัย
ไม่ต้องพูดแล้วรู้แล้ว
นั่นเหรอ เอาเหรอนี่ อันนี้เราอยู่ไหนกัน
มันทำไมมันกลับหัวกลับหาง
ได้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 ไม่กลับไม่กลับ
อยู่นาระ NARA
เอ
นาระไม่ใช่นารา
นาระค่ะ
นะ
อันนี้คือเมืองนาระประเทศญี่ปุ่นจังหวัดคันไซ
เย่
อันนี้เรามากินบุฟเฟ่ต์กัน
จะอิ่มแล้วเนี่ย
เยอะมากนี่ให้ดู
อันนี้เป็นโปรแกรมเมนูแนะนำนะคะ
ใช่นี่
เลื่อนมาตรงนี้อะไรเนี่ยเป็น appetizer เนาะ เรียกน้ำย่อยเต็มปุระ ซูชิยำมีอีกอะไรเนี่ยของทอด
เยอะมาก
พวกมากิโมโนะ ซาซิมิเอาเยอะเพียบโอ้ยขี้เกียจแล้ว
ซาชิมิคืออิ่มอ่ะ อันนี้หัวละ
585 บาทเท่านั้น
ถูกมากถูกมากจริงนี่
เราพูดทำไมหลายๆรอบ
เอาเหรอก็อันนี้อัพอันนี้ พี่รัฐถืออะไรอยู่ผิดด้านค่ะ ผิดด้านค่ะอันนี้
ซาซิมิ
ซาชิมิต้องใกล้ๆพอมองจะมองไม่ค่อยเห็นนี่โอ้ยสดสด
สงสารคนดูเนาะถ้ามีตะเกียบก็คงคีบไปแล้วแหละ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นซาชิมิ
ไข่หวานปูอัด อิกะปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาซาบะนี่อะไรอ่ะ
แซลมอนแล้วอะไรสักอย่าง
เอ้า
ปลามันมีหลายชนิดมากเราไม่รู้
ไม่รู้ อันนี้ปูอัดอ่ะต่อไปเมนูต่อไป
ต่อไปนี่อันนี้คืออาจจะเป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทอง
เบคอนพัน จะบอกว่าไข่เค็มทองผัดเบคอน
ฮะ อุ้ยตายตายจะกินยังไงล่ะคะ
กินไม่ได้
นี่อันนี้ก็เป็นอย่างนี้อันนี้ไม้หนึ่งอุ้ยน้ำไหล
ไหล
ต่อไปมีอะไรคะ
อันนี้นี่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 เลยนี่เลย นั่นนี่โคเร
เขาเรียกว่าเฮียชิจือกะเดส
ฮิยาชิ
เฮียชิจือกะคือบะหมี่เย็น มั้งใช่แหละบะหมี่เย็นอันนี้ก็จะมีรสชาติของมันอยู่แล้วก็คือว่า
ไอ
รสชาติที่มันเป็นทะเลอะทะเล
อะไรทะเล
น้ำจิ้มเหรอ <coughs> นั่นแหละอันนี้ก็คือมีรสชาติอยู่แล้ว
คนดูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เลยรู้แล้วเนาะ
รู้นะโอเค
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ต่อไปพี่รัตตัวเลย
ไปวาง basic เมนูค่ะ
นี่
เกี๊ยวซ่าอ้าวไม่เห็น
ข้างบนนี้ก็อยู่นี่
เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าข้างในมีอะไร
อุ้ยยังไม่ได้กินเลยค่ะ อุ้ยตายตายไส้บี้ไส้บี้ จบกัน
อาปะ อาปะอ้ำ
โอ้โห
ไว้
อากิเราใช้มือดีกว่า
กี่อ่ะ
โอ้ยน้ำไหลข้างในก็จะเป็น
ไฟดับด้วยไหมน้ำไหล
ค่ะ ข้างในก็จะเป็นผักกาดขาว ผักกาดต้องมีอยู่แล้วเอาเป็นว่าต้องลองมากิน
ต้องเรามากิน
ตอนนี้พูดไม่ได้เต็มปากเลย
สงสารอากิพูดไม่ได้นะเนี่ยดูพูดไม่ได้เอาเห็ดมาให้ดูต่อ
นี่เห็ดอะไรคะ เห็ดลิ้นจือไม่ใช่
เห็ดสักอย่างหนึ่ง อันนี้เห็ดอะไรอ่ะพี่แอบสั่งมา
ออเรนจิ
เม
อยากจะบอ
เออ
เห็ดออริน
กว่า
ออเรนจิออเรนจิ
จี
เห็ดใหญ่มากนี่มองไม่เห็นเลย
อุ้ยสงสารคนดูมั่งเธอจะเอาตะเกียบคีบได้แล้วเนี่ยดูดูดู นอนน่ากิน
เห็ด ไม่ชิมก็อร่อยบอกตรงๆใช่ไหมคะพี่รัตโตะ มักจะชิมให้พี่รักกินอากิปอน
มั้ง อ่ะ
พี่รักกินเห็ดอ่ะ
กินชอบ
อร่อยไหม
ไม่
ฮะ
ไม่
ถึงไม่คิดว่าไม่อร่อย
ไม่
อือไม่
กำลังจะบอกไม่อร่อย
เอ้ย
อือไม่แปลว่าอร่อยโอชิก็แปลว่าอร่อย
พอแล้วสงสารคนดูมันไม่ได้กิน
นะก็ ว่างๆก็มาที่ร้านนาระบุฟเฟ่585 บาทมี129 เมนูนะจ๊ะ
มีอาราคาด้วยนะ
อร่อยจริงๆ bye bye เจอกันใหม่ bye bye เดี๋ยวจะกินเผื่อนะ